คุณหมอที่เนี่ยเขา โทรไปหาลูกว่า ป้าได้สิทธิ์ของประเทศโอ้ดีใจมากมาก
เมื่อมีโครงการนี้ดีมากเลยนะ <laughs> พอป้ามาแล้วโหมันดีมากเลยค่ะทำให้หายปวดหายเจ็บ
ดีว่าได้โครงการนี้มาช่วยชีวิตไว้
ก็เรียกว่าซาบซึ้งในโครงการของพระองค์ท่านทั้งหมดละ ตื้นตัน
ครับสวัสดีครับ ก็วันนี้ดีใจมากนะครับที่เรามาได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เมื่อ2 ปีที่แล้วเรามาพบกันแล้วก็มีความคิดว่าอยากจะทำโครงการดีๆเพื่อคนไข้เพื่อประชาชนก็เราคุยกันตั้งแต่เมื่อประมาณต้นปี 2564 เราได้คิดว่ากฎเกณฑ์ของระเบียบของการเบิกจ่ายเนี่ยของการรักษาของโรคปวดข้อไหล่หรือปวดข้อศอกหรือปวดข้อเท้าเนี่ยต้องใช้เงินส่วนเกินราคาสูงนะครับทำให้คนไข้กลุ่มนี้เนี่ยถูกทอดทิ้งไปเราก็เล็งเห็นความไม่เท่าเทียมตรงนี้ทางวชิระพยาบาลก็เลยได้จัดทำโครงการที่มีชื่อว่าโครงการผ่าตัดเปลี่ยนข้อไหล่ข้อศอกและข้อเท้าเทียมเพื่อผู้ป่วยยากไร้ 66 ข้อเพื่อเฉลิมพระเกียรติกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับบัดนี้นะครับโครงการก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับเราก็ผ่าตัดคนไข้ไปได้ทั้งหมดแล้วฮะ66 ข้อนะครับผู้ป่วยทุกคนก็มีความสุขดีนะครับสามารถกลับมาทำงานสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างดีขึ้นนะครับไม่เป็นภาระของลูกหลานแล้วก็สังคมนะครับ
ตอนเป็นมันจะยืดแขนเลือดทำอะไรมันก็ปวดอ่ะจะยกมือทานข้าวก็ไม่ได้
ข้างนี้นึกว่าเอ็นฉีกแล้วหลุดไปแล้วหัวไหล่ก็จะหลุด
กระดูกมันผุ ไม่ได้ล้มนะมันผุไปเองแล้วมันปวดกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยปวดมาก
ให้ผมผ่าตัดเองผมไม่มีเงินจ่ายหรอกแล้วอาจารย์ก็เลยบอกว่ามีโครงการของพระเทพ
หมอก็ดีนางพยาบาลก็ดีดูแลดีค่ะ
หมอน่ารักมากหมอทุกคนดีมาก
ดีใจครับดีใจแทนคนไข้ดีใจแทนญาติคนไข้ครับที่ทางพี่หมอกับทางคณะแพทย์ของวชิรพยาบาลได้ช่วยผ่าตัดเปลี่ยนข้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับผมก็อยู่ในฐานะของสื่อครับมาในนามของสถานีข่าวโทรทัศน์ TNN และกลุ่ม True Vision Group ครับ เราก็เลยอาสาที่จะทำงาน ด้านการประชาสัมพันธ์ให้กับโครงการ
เพราะเราแคร์ทุกคน
We care C care
ช่วยด้วยใจให้ด้วยรัก
คือนอกจากประเด็นผู้สูงอายุแล้วเนี่ยค่ะก็ยังมีประเด็นเรื่องของผู้ป่วยยากไร้นะคะที่ยังไม่สามารถที่จะเข้าถึงการรักษาโดยที่ไม่มีภาระค่าใช้จ่ายนะคะเมื่อนึกถึงโครงการผ่าตัดข้อไหล่ข้อศอกข้อเท้าเทียมนะคะทางสถาบันวิจัยนโยบายเศรษฐกิจการคลังก็มองว่าจะทำให้คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยนะคะซึ่งเป็นผู้ยากไร้นะคะสามารถที่จะกลับมาสู่การดำรงชีวิตอย่างเป็นปกตินะคะแล้วก็มีการประกอบอาชีพได้เป็นอย่างเดิมนะคะก็สถาบันวิจัยนโยบายเศรษฐกิจการคลังก็เลยมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่จะได้ร่วมสนับสนุนนะคะทางพี่สองพี่ก้อยแล้วก็ทางตัว ติ๊กเองนะคะก็ได้เห็นผู้ป่วยนะคะได้เห็นทีมแพทย์แล้วก็ทีมพยาบาลนะคะของคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลซึ่งดูแลผู้ป่วยนะคะเป็นอย่างดีนะคะก็ยิ่งมีความปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ ได้ทำโครงการนี้นะคะถวายสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะ
ปีที่ผ่านมาแล้วก็มาถึงต่อปีนี้เนี่ยเราต้องบอกว่าเราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ อย่างเต็มรูปแบบ การที่มีโครงการดีๆแบบนี้ก็เท่ากับเปิดโอกาสได้ช่วยเหลือผู้ป่วยที่ยากไร้นะคะแล้วก็นักศึกษาทุกคนก็หลายๆท่านก็ระดมนะคะทุนในการที่จะเข้ามาช่วย แล้วก็ยังได้รับเกียรติจากคุณหมอเมษัณฑ์ไปบรรยายให้กับพวกเราได้รับรู้ว่าโรคที่เกี่ยวกับทางข้อต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีวิธีการในการที่จะดูแลและรักษาอย่างไรนะคะอันนี้ก็เป็นโครงการดีๆที่ทางหลักสูตรไฮด้า ดีใจมากๆที่ได้มีส่วนร่วมในการที่จะเป็นอีกหนึ่งพลังในการช่วยเหลือสังคมแล้วก็ช่วยกันขับเคลื่อนให้ประเทศไทยเป็นสังคมของคนที่มีสุขภาพร่างกายที่ดีค่ะ
ผมก็อยากจะถือโอกาสนี้ขอบพระคุณผู้บริจาคนะครับซึ่งเป็นทั้งภาครัฐบาลและก็ภาคเอกชนได้แก่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วก็ธนาคารอาคารสงเคราะห์ส่วนที่เหลือก็เป็นประชาชนทั่วไปที่มีจิตศรัทธาเห็นความสำคัญของโครงการเราครับผมก็ขออนุญาตขอบพระคุณนะครับทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับผม
ยก ได้เนี่ยแค่เนี้ยและตอนนี้เนี่ยแม้ดีขึ้นเลยตอนนี้ยก สบาย
คือเราจับอย่างนี้ได้ แล้วก็คือ ทำได้สระผมได้ทำกิจกรรมที่เราเคยทำได้ทุกอย่าง
ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วยกสบายแล้วแต่ก่อนนี้ยกไม่ได้เรายกได้แค่นี้ค่ะ
พอผ่าแล้วมันหายไปเลย <laughs>
ดีดีมากที่นี่ดีมาก ทั้งอาจารย์หมอทั้งนักเรียนแพทย์และแม้แต่ พี่พยาบาลหรือว่า ห้องเวชระเบียนทุกอย่าง ไม่เคยเจอ
โครงการผ่าตัดเปลี่ยนข้อไหล่ข้อศอกข้อเท้าเทียมนะครับเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพนะครับก็ได้ดำเนินการมาสำเร็จเรียบร้อยดีนะครับมี การเปลี่ยนทั้งหมด 66 ข้อนะครับก็ต้องขอบคุณ ผู้ที่สนับสนุนทุกท่านนะฮะโดยเฉพาะผู้ที่บริจาคร่วมเข้ามาในโครงการในครั้งนี้นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปนะครับก็จะยินดีที่จะสนับสนุนโครงการของวชิรพยาบาลต่อไปนะครับ
จริงๆแล้วหลายคนเนี่ยอยากจะรู้ว่าเวลาเรามีโครงการขึ้นมาโครงการหนึ่งเนี่ยความสำเร็จมันอยู่ตรงไหนนะครับ ผมคิดว่าความสำเร็จของเราเนี่ยคือ สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเรานี่แหละเราเห็นคนไข้ของเราที่เคยเจ็บป่วยมีความทุกข์ทรมานจากโรคที่เป็นนะครับ ได้รับการรักษา ทำให้คุณภาพชีวิตทำให้ชีวิตของคนไข้แล้วก็ของครอบครัว มีความสุขขึ้นอันนี้คือเป้าหมายสูงสุดละของโครงการนี้
โอ้ย ดีใจดีใจมาก ดีใจสุดๆเลยค่ะไม่รู้จะพูดไงพูด <laughs> มันตื้น
ต้องขอขอบคุณโรงพยาบาลวชิระครับแล้วก็คุณหมอที่ให้คำแนะนำ ให้เข้าโครงการของสมเด็จพระเทพ
ขอบคุณนะคะขอบคุณโรงพยาบาลวชิระพยาบาลและขอบคุณพระเทพและขอบคุณคุณหมอทุกๆท่านนะคะที่รักษาดูแลป้านะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณโครงการของพระเทพ ที่ช่วยทำให้ผมมีวันนี้ฮะ
ต้องขอขอบคุณคุณโรงพยาบาลวชิระพยาบาลแล้วก็ขอขอบคุณอาจารย์สุธีแล้วก็คุณหมอ คุณพยาบาลทุกท่านเลยค่ะ
ขอบพระคุณโครงการของพระเทพ ที่ท่านดูแลราษฎรที่ผู้ยากไร้ นะคะ